ครับผมสิพาเบิ่งองค์ลงครับผม ฟ้าลงไหมครับ น่ากลัวมากเลยครับ น่าจะลงใหม่ๆนี่เอง ลงเมื่อคืนนี่เองครับผม ที่ว่าได้ยินเสียงดังต่ำ โอ้ ครับผม ต้นไม้ด้วยครับ ต้นตาลต้นกระแบก แสดงว่าฟ้าต้องแรงมากเลยครับ น่ากลัวมากเลยครับ โอ้ อยู่กลางทุ่งโล่งครับ ลงแบบละเอียดเลยไหมครับ โอ้ ดูใกล้ๆครับพี่น้องครับ โอ้ ขึ้นลงคักแท้ครับ ลงเป็นตาย้านแฮงครับ แตกเป็นผุยเลยครับผม โอ้ เคยเห็นอยู่ตอนนึง อยู่ทางพุ้น แต่ว่าบ่คักปานนี้ครับผม อันนี้แบบลงจังๆเลยครับ ติดกับทางเลยครับผม อยู่บ้านปราสาทเบงครับผม ตำบลกาบเชิง อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ครับ นี่แหละครับผม เจ้าของนาเราเก็บออกครับ เปลือกแตกหมดเลยครับ โอ้ ตอนแรกก็ตกใจนึกว่ารถชนครับ บ่แม่นครับ ฟ้าใส่ครับ ฟ้าลงครับ ตาย้านอีหลีครับผม สี่เกรดเอเลยครับ องค์ลงครับผม เขาเรียกว่าภาษานี่เขาเอิ้นว่า องค์ลงครับผม องค์ลง ฟ้าลงนะครับ